เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับผมพอดีผมก็เพิ่งนึกได้ว่าผมต้องเอ่อได้ทำการทำคลิปเกี่ยวกับการที่ต้องมารีวิวแผนที่ใหม่ก็คือแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับผมคือผมไปดูแผนที่เก่าๆมาแล้วก็ถือว่ามีคนดูถือว่ายังพอถือว่ายังพอได้อยู่นะเออผมยอมรับว่าพอได้อยู่เหมือนกันนะครับผมผมก็เลยคิดอยู่ว่าเออเดี๋ยวผมต้องกลับมาทำแล้วนะครับผมก็ปกอะคือคลิปอะคืออาจจะเร็วไปหน่อยเพราะว่าผมก็ใช้คลิปเก่านะแต่เสียงอะใช้เป็นคลิปใหม่แทนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวแผนที่ใหม่นะทีนี้จะเป็นแผนที่อะไรก็ทุกคนน่าจะรู้ดีกันเรียบร้อยแล้วผมโอเคแต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปลุยกันเลยนะผมโอเคไปกันเลย โอเคครับผมก็มาถึงหน้าตรงนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการพูดคุยกันแบบถือว่าน่าจะเร็วเลยว่าได้นะครับผมแผนที่ที่ผมพูดก็คือแผนที่เซิร์ฟสเก็ตแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนั้นก็เป็นแผนที่ที่ถือว่าเป็นแผนที่พิเศษในรูปแบบหนึ่งที่จะเป็นอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมแล้วก็จะมีไอ้ตรงกลางอ่ะที่จะเป็นแผนเป็นพื้นที่พิเศษโดยราคาของพื้นที่นั้นมันก็มันจะแพงกว่าพื้นที่อื่นๆโดยทั่วไปเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยอะไรกันซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของสเก็ตในแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับผมโดยอันแรกนะครับผมตรงอ่าตรงกลางนะครับผมของแต่ละแถวนะครับผมตรงกลางของแต่ละแถวคุณจะเห็นสเก็ตตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถไปได้ทั้งแถวและสามารถไป control อยู่ข้างในได้นะครับผมก็จะสามารถไปแถวไหนก็ได้แล้วก็เราจะสามารถไปแถวในหรือเราจะไปตรงพื้นที่พิเศษของตรงนั้นเลยว่าก็ได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นอันที่สองนะครับผมอันที่สองก็จะเป็นอ่าแปลนอ่าเขาเรียกว่าแปลนสเก็ตทาสีแปลนสเก็ตทาสีอ่ะจะสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ยึดเป็นของเราได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นแลนด์มาร์คเราสามารถยึดได้สอง turn ด้วยกันนะครับผมก็คลิปก็อาจจะไม่มีการยึดแลนด์มาร์คเพราะว่าอ่าผมก็รีบๆทำด้วยแล้วกันนะครับผมคือแบบว่าเออมันยังไงคือมันก็ต้องเวลามันก็บีบด้วยไงนะครับผมโอเคต่อไปอันที่สามครับผมอ่าสเก็ตจรวดซึ่งสเก็ตจรวดตรงนี้นะครับผมเมื่อคุณไปตรงกลางสเก็ตจรวดสามารถไปได้ทุกพื้นที่ยกเว้นพื้นที่พิเศษของสเก็ตบอร์ดอ่ามันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับผมคือปกติถ้าตกตรงสนามบินน่ะจะบินไปได้ทุกที่ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเกิดคุณตกสเก็ตอ่ะเอออันเนี้ยมันจะเป็นคนคนละเรื่องเลยมันจะเป็นคนละ phase เลยว่าได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นอันสุดท้ายก็คือเซิร์ฟสเก็ตสปริงอันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเล่นแล้วแม่งหายากที่สุดเลยว่าได้นะครับผมตรงไอ้สปริงอ่ะพอสามารถพิเศษคือเราได้แค่แถวในนะแถวนอกเราจะไม่ได้เลยนะครับผมคุณจะสังเกตได้ว่าเมื่อคุณตกปุ๊บเขาให้เราเลือกแค่แถวในแถวนอกเราจะไม่สามารถเลือกได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษเลยถามว่า ในแผนที่เนี้ย โดยทั่วไปอ่ะคือผมอยากจะว่าไงดีคือตัวละครอ่ะมันเล่นได้หลายตัวนะแต่ว่ามันเนื่องจากมันมีขีดจำกัดของตัวละครซึ่งขีดจำกัดที่ผมว่าณที่นี้ก็คือพวกสายหัวมุมอ่ะจะได้เปรียบตรงการเอาความสามารถของหัวมุมนั้นๆไปเลยนะครับผมก็คือได้เปรียบตรงที่แบบว่าเราสามารถไปเลือกตรงไหนก็ได้เอออันเนี้ยแม่งจะเป็นอะไรที่ถือว่า น่ากลัวในระดับหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นการสรุปถือว่าเป็นแบบน่าจะเป็นฉบับที่เข้าใจสำหรับผมนะแต่คนอื่นนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมว่าขออนุญาตจบคลิปนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย